สวัสดีครับ เรามา ดูวิธีการใช้งานเว็บไซต์ cbrodu.net นะครับ ในหน้าแรกนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วย เกี่ยวกับ ชุดเอกสารความรู้นะครับ ก็คือเป็นเอกสารที่ทางทีมงาน นะครับได้นำ ขึ้นมาให้พวกเราได้ลองดาวน์โหลดกันนะครับ ก็คือมันก็จะอยู่ในหน้านี้นะครับ ซึ่งใน5ไฟล์ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีการอัปเดตขึ้นเรื่อยๆนะครับ พอเวลาที่มีการอัปโหลดไฟล์พวกนี้ขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็น ตัวเอกสารต่างๆนะครับ ตัวใหม่ขึ้นมาผลัดเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ลงมาข้างล่างครับคือกล่องเอกสารชุดความรู้ ทีนี้เราลองมาเข้าสู่ระบบกันนะครับ เข้าคลิกไปที่คำว่าเข้าสู่ระบบ ตรงมุมบนนี้นะครับ คลิกไปหนึ่งครั้งครับ พอคลิกไปหนึ่งครั้งเสร็จแล้วปั๊บเขาก็จะถามว่า ให้มีการล็อกอินนะครับเราก็ต้องใส่ชื่อเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นชื่อแอดมินนะครับ ก็คือ cbrodu_admin นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือใส่ password เข้าไปนะครับ กดตัวนี้หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อให้มีการจดจำ password นะครับ เสร็จแล้วกดล็อกอินนะครับหนึ่งครั้ง พอทุกท่านเข้ามาสู่หน้าล็อกอินได้นะครับ ก็จะมาสู่หน้านี้นะครับ ก็คือรายละเอียดของเรา นะครับ ทีนี้ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากลับ ไปที่หน้าแรกนะครับ ปึ๊บ เพื่อที่จะดูรายละเอียด ต่างๆของหน้านะครับ ทีนี้นะครับ หลักแรก ๆ เลยที่เราจะทำในวันนี้นะครับ ก็คือเราจะมา ทำเกี่ยวกับโพสต์นะครับ ก็คือการสร้างคอนเทนต์ขึ้นไปในหน้าเว็บไซต์นะครับ ซึ่งการสร้างโพสต์ก็ไม่น่าจะยากนะครับ ทุกท่านเข้าไปที่ตรงนี้ครับ เข้าไปที่คำว่า CBRODU นะครับ เข้าไปที่คำว่าหน้าควบคุม นะครับคำว่าหน้าควบคุมคือเป็น หน้าของที่เรากำลังจะเข้าไปสร้าง นะครับโพสต์ต่างๆนะครับ ทีนี้เรา จิ้มไปที่คำว่าเรื่องนะครับ ทีนี้ในเรื่องนะครับในการสร้างโพสต์นั้นเราต้องมีแคตตาล็อกในการเก็บนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าหมวดหมู่นะครับในการเก็บ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าสมมุติว่าเราจะสร้าง เกี่ยวกับโพสต์เรื่องอะไรต่างๆนะครับ เราก็ต้องมีการสร้างหมวดหมู่ไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เราลองมาดูอันแรกครับก็คือเรื่องทั้งหมด นะครับ ในเรื่องทั้งหมดก็จะเป็น บทความนะครับ หรือข้อมูลต่างๆ คอนเทนต์ต่างๆนะครับ ที่เราสามารถ สร้างขึ้นมาได้ ไม่ใช่เฉพาะบทความนะครับ อาจจะเป็นโพสต์กิจกรรม หรืออาจจะเป็นโพสต์ข้อมูลอะไรต่างๆนี้นะครับ ก็สามารถเอามาใส่ตรงนี้ได้ ซึ่งโพสต์ก็สามารถใส่ทั้งวิดีโอ รูปภาพ ข้อความแล้วก็ลิงก์ต่างๆนะครับ ทีนี้เรามาดูครับว่าอันนี้คือตัวอย่างนะครับ เป็น ตัว โพสต์ นะครับ ก็จะบอกผู้เขียนคือใคร มีหมวดหมู่อะไรนะครับ วันที่เผยแพร่วันที่เท่าไหร่นะครับ ทีนี้เรามาดูครับว่า ในเมนูถัดไปนะครับ มันมีอะไรบ้าง ก็คือเขียนเรื่องใหม่นะครับ เมื่อเราคลิกคำว่าเขียนเรื่องใหม่คือเราต้องการ จะสร้าง เมนูใหม่ตรงนี้นะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บเราก็ต้องการสร้างเมนูใหม่ นะครับ ทีนี้เรายังไม่ไปตรงนั้นนะครับ ให้เรากลับมาที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ให้เรากลับมาที่คำว่าหมวดหมู่นะครับ ตัวหมวดหมู่เนี่ยมันคือการสร้างกล่องหรือสร้าง ตัว ชุดข้อมูลหลักนะครับ หรือเกณฑ์หลักนะครับ ในการที่เราจะสร้าง เรื่องทั้งหมด นะครับ ทีนี้ ในนี้มันมีเรื่องบทความแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้สมมุติว่าผมจะสร้างหมวดหมู่เกี่ยวกับ กิจกรรม ของ CBR ODU นะครับ ผมก็จะพิมพ์คำว่าชื่อกิจกรรมนะครับ แล้วก็ ถ้ามี คำอธิบายนะครับ ก็เขียนคำอธิบาย ถ้าไม่มีไม่เป็นไรครับ ก็คือสร้างชื่อไว้เฉยๆนะครับ พอกดสร้างหมวดหมู่ก็จะขึ้นเป็นกิจกรรม อย่างที่ท่านเห็นนะครับ ทีนี้การใช้หมวดหมู่เนี่ยเราจะใช้ตอนไหนนะครับ เมื่อตอนเราเขียนเรื่องใหม่ครับ สมมุติว่าผมบอกว่าผมกลับไปเขียนเรื่องใหม่นะครับ ทีนี้ในการเขียนเรื่องใหม่เนี่ยผมบอกว่าใส่ชื่อบอกว่ากิจกรรม สัมมนา ความเหลื่อมล้ำ นะครับ ทีนี้นะครับในการสร้างไอตัวหน้าตาของ โพสต์นะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือ 1 ก็คือ title ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นชื่อหัวเรื่อง นะครับ เสร็จแล้วครับ ถ้าเรามีข้อมูล ถัดไปก็คือเป็นข้อมูลเนื้อหาข่าวนะครับ สมมุติว่าทุกท่านมีเอกสารนะครับ เกี่ยวกับ การเขียนข่าวต่างๆนะครับ สมมติอันนี้ผมสมมุติให้ดูนะครับ ว่าผมบอกว่า ในกิจกรรมเนี่ยชื่อกิจกรรมสรุปสาระ สำคัญนะครับ จากการประชุม วันที่ 29 นะครับผม copy ไปก่อนนะครับ เป็นกิจกรรมนะครับ ปึ๊บ ทีนี้ผมก็ใส่ข้อมูลใส่รูปภาพลงไปนะครับ ก็คือผมก็จะ ขอก๊อปข้อความนิดหน่อยเนาะเพื่อที่จะให้เราเห็นว่า โอเค กิจกรรมนี้มันคือกิจกรรมอะไรนะครับ ก็ใส่ลงไปในช่องนี้ ทีนี้นะครับอีกประเด็นที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือการใส่รูปภาพลงไปนะครับในโพสต์ของเรานะครับ วิธีการทำได้หลากหลายรูปแบบนะครับ แต่ผมจะ สาธิตวิธีการเอารูปภาพนะครับจากตัวนี้นะครับ จากตัว Word Microsoft Word นะครับ วิธีการ นะครับ ก็คือเราจิ้มไปที่รูปภาพหนึ่งครั้งครับ เรากด Copy ครับ คลิกขวาแล้วก็กด Copy เนาะเสร็จแล้วนะครับ เราก็หาโปรแกรมที่เราจะวางไอ้ตัวนี้ ตัวภาพนี้นะครับ ผมใช้โปรแกรม Paint ครับ สะกด Paint นะครับ แล้วก็จิ้มไปหนึ่งครั้ง แล้วกด วางนะครับ หรือว่ากด Ctrl แล้วก็ V หนึ่งครั้งนะครับ รูปภาพที่เรา Copy เมื่อกี้มันก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ ทีนี้ทุกท่านนะครับอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ ให้พวกเรามาที่ตรงนี้ crop ก่อนนะครับ crop ก็คือการ เอาเฉพาะส่วนที่เราต้องการนะครับปุ๊บเราก็จะได้ รูปภาพที่เราต้องการแล้ว ทีนี้เราก็เซฟเลยครับไฟล์แล้วก็ save as เป็น JPEG นะครับ ผมก็ต้องตั้งชื่อนะครับ ส่วนที่เราจะเซฟนะครับ ผม สร้างไว้แล้วนะครับ ชื่อว่าเป็น บทความเป็น image ก็ได้นะครับ image ตัวนี้ผมตั้งชื่อว่า CBRODU นะครับ ก็คือเป็นบอกชื่อเว็บไซต์นะครับ แล้วก็เป็น เมื่อกี้ชื่อว่าเป็น activity นะครับ ถามว่าตั้งเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมได้ภาษาไทยก็ได้นะครับ CBRODU แต่ว่าพยายามตั้งชื่อไฟล์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้การค้นหามันจะง่าย ขึ้นนะครับ CBRODU แล้วก็ผมบอกว่าเป็น activity 01 นะครับ ก็คือตั้งชื่อไฟล์ให้สอดคล้องกับสิ่งที่เรากำลังจะทำ นะครับ พอเสร็จแล้วครับ ได้ 1 ไฟล์ใช่ไหมครับไฟล์ที่ 2 ครับ ปึ๊บแล้วก็ก๊อป จิ้มมา 1 ครั้งกด Ctrl C ก็ได้ครับ Ctrl C หรือว่า Copy นะครับ Copy เสร็จแล้วก็กลับมาที่เดิมครับ Ctrl V วางครับ แล้วก็กด Crop ตัวนี้ นะครับ โอเคครับ เรามาต่อกันนะครับ ทีนี้พอเราได้อันนี้พอเราได้ รูปภาพนะครับ แล้วก็ไฟล์ save as แล้วก็ JPEG เหมือนเดิมครับ ทีนี้เราก็แค่เปลี่ยนจาก activity 1 เป็น activity 2 นะครับ ก็คือเป็นการเซฟ ไฟล์ตั้งชื่อไฟล์นะครับ ให้สอดคล้องกับสิ่งที่เรากำลังจะทำนะครับ เสร็จแล้วครับ ตอนนี้เราได้แล้ว วิธีการใส่รูปลงไปในตัว เอกสารนี้นะครับ เราสามารถใส่ได้หลากหลายรูปแบบนะครับ แต่ผมขอแนะนำเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะ สมมุติว่าผมขอใส่ตรงข้างล่างนี้นะครับ มันก็จะมีบอกว่าให้พวกเรา นะครับ บวกเนี่ยครับ เครื่องหมายบวกเนี่ยครับ แล้วก็ ใช้คำว่าเป็นรูปภาพนะครับ นี่ไงครับรูปภาพ ปึ๊บลงไป1ครั้งนะครับ มันก็จะให้ขึ้นรูปภาพแล้วก็กด อัปโหลดไฟล์ครับ อัปโหลดไฟล์ที่เราต้องการนะครับ ทีนี้ไฟล์ตัวนี้มันจะอยู่ใน CBRODU แล้วก็ รูปภาพนะครับ ปึ๊บเราก็กดตรงนี้แล้วก็กด Open ไปครับปึ๊บรูปตัวนี้ก็จะไปอยู่นะครับ ทีนี้มันก็จะมีวิธีการจัดเรียงรูปนะครับ ว่าเราจะให้รูปตัวนี้ มัน อยู่ตรงกลางได้ยังไงนะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ครับ เปลี่ยนการจัดตำแหน่งครับ ให้อยู่ กึ่งกลาง โอเคครับนี่คือการใส่ ตัว นี้นะครับ ใส่รูปภาพ ทีนี้ถ้าเป็นกิจกรรมที่มันมีวิดีโอนะครับ เราจะใส่วิดีโอลงไปยังไงนะครับ หลักการก็คล้ายๆกันครับ ให้เรากดเครื่องหมายบวกตรงนี้ครับ เพิ่มบล็อกเข้าไป ให้หาคำว่าวิดีโอ ไฟล์วิดีโอนะครับ กด1ครั้งครับไฟล์ก็จะมาแล้ว ทีนี้วิธีการใส่ไฟล์วิดีโอนะครับ ก็สามารถใส่ได้หลากหลายรูปแบบเนาะก็ เลือกทั้งอัปโหลดจากเครื่องก็ได้จากคลังสื่อก็คือจากที่เราอัพขึ้น ในตัว เว็บไซต์แล้วนะครับ หรือเราจะใส่ URL นะครับ ทีนี้ผม สาธิตวิธีการใส่จาก URL ดีกว่านะครับ ก็คือการที่เราเอาตัวนี้นะครับ ไปฝาก ไว้ที่ ตัว YouTube นะครับปึ๊บสมมติว่าผมจะเอาตัวนี้นะครับปึ๊บ ก็คือเป็นคู่มือที่ผมทำไว้นั่นเองนะครับ แล้วก็คลิกขวาครับ คลิกขวาแล้วก็คัดลอก URL ของวิดีโอ หรือท่านจะมาตรงนี้ก็ได้ครับ ข้างบนนี้นะครับ ก็ลากมาอย่างนี้ แล้วก็ Copy มานะครับ พอ Copy มาเสร็จแล้วให้กลับมานะที่หน้าเดิมครับ ใส่ไฟล์จาก URL แล้วก็ จิ้มตรงนี้นะครับ1ครั้ง แล้วก็คลิกขวาครับ แล้วก็วาง ปึ๊บลงไป แล้วก็กดเครื่องหมายเนี่ยครับนำไปใช้ ปึ๊บ วิดีโอตัวนั้นก็จะมาตรงนี้นะครับ